สวัสดีครับนี่นะ
ความเดิมตั้งแต่ อี พี หนึ่งทับสาม
เอา นะครับ ใช่ครับเพราะมัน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 ต่อ มาครับท่านผู้ชมนะ เราเรานะเรายังไม่เคยผ่านเลย
ทั้งหมดไหนเน เราไม่ได้แค่ไปเลข
แล้ว อันนี้ง่ายจริง โดนด่า แย่เลยดิ ยิงก็ไม่ได้ครับทาง
แน่แน่เดี๋ยวเนตาย
โอ้ยกองกูตาย
ตรงนี้เหมือนกันเลยเนี่ยเรา เราเคยเล่นแล้ว
เรายัง เรายังไม่เคยอะดิ
เราเคยเล่นแล้ว
ตรงนี้แหละตรงนี้กูแอบไปเล่นมา ก็คือมันไม่ได้แอบไปเล่นหรอกแค่ลองไปเล่นมันนิดนึงไง
คลิป เนี่ยแหละตั้งแต่ตรงนี้มาตั้งแต่ตรงนี้คือเราจะต้องใส่โค้ดอะ เนตายเนตายแล้วเนตายแล้ว
กูยังไม่ตายกูต้อนอยู่ ข้างซ้าย
บอกแล้วเราเคยเล่น เรารู้
แล้วมัน แล้วมันยังไงวะ
คือเราต้องซ่อนตรงเนี้ย
คือที่ห้ามขยับเลย
มาได้เนผีมาแล้ว
โชว์ตูดด้วย เอ๊ะทำไมมันต้องโชว์ตูดวะ หันมันข้าง
อยากข้างครับคุณผีเกย์
ได้เจ โชว์ตูดอะ เจ ตูดอะนะ รีบไป มันปัน เจ๊ใช้ตะเกียงนี่ก่อนที่พี่เขาบอกใช้มันสว่าง เดี๋ยวปันพี่จะมาดิ เมื่อกี้นะครับทุกคนเราแอบไปอัด funny moment มานิดนึงนะครับ
หนึ่งสองสามสี่สองสามสี่ห้า
มาเร็ว
ตายเราตายแล้ว
กูได้ละตาย
เราก็ตาย
<laughs>
ถ้ามันมีขึ้นน่ะเท่ากับว่าเราตาย ยืนยันแน่นอน
ถ้าแบบไม่ถ้าแบบไม่ตอนนะ กูคราวนี้กูตายแบบแบบไม่ธรรมดาเลยกูตกตาย
เออเหมือนกันเราก็ตกตาย <laughs> เราฆ่าตัวตายเลย
เปรียบสีกูกูเปรียบสี โคตรมองไม่เห็นเลยแย่เป็นกระต่ายนะ อย่างผู้ใหญ่ไม่อีกระต่าย กูรู้แล้วว่าแม่งแต่รหัสยังไง ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับผมกำลังแอบแอบส่องดูคุณบนปันนะครับว่าเราเขาเป็นยังไงซึ่งตอนนี้เรากำลังซ่อนอยู่ตรงน้ำซ่อนอยู่ในกล่อง ไอ้ปันกูเกือบชะตาลิขิตแล้ว ทุกคนนะครับใครนะครับอยู่ป .ห้า ครับผมบอกเลย เขาใช้ลิเขาใช้เขาเรียกว่าลิควิดนะครับแต่ผมเรียกลิขิต ลิขิตแน่นอน แม่งไม่ใช้ตะเกียงนะสีอื่นนะยังไม่โคตรแสบตาเลยสี ไม่ ปาทีวีได้ใหญ่นี่ครับ โอ้พี่ไม่รอกูเลย
ตอนนี้เรายังไม่ตาย
กูยังไม่ตาย
เออ
ไปจุ ผีนั่งข้างเลยเหรอ ไอ้เหี้ยหันหน้าแล้วยิ้มกระชากใจน้อยคนนี้ ออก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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสอง สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสาม ใส่ตอนนี้ใส่รหัสครบแล้ว
เออครบแล้วเหลือแค่หาทางออก
เดี๋ยวแค่ขึ้นไปข้างบน
แน่เลย ไอ้บ้ายิงกระชัก
มาดีผีปอบ
เฮ้ย เร็ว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 
เร็ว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 
คลิปอยู่ไอคลิปอยู่ครับพี่ นะครับคุณผู้ชมนะครับเรากำลังวิ่งไปจริงๆนะครับพี่ โอ้ตอนนั้นคือจบแน่นอน เข้าเลยครับ
ได้เวลาหาเด็กดอก
โอ้ตอนนั้นคือจบโอ้โห
นี่แหละจุดยากของแท้
ครับ
แป๊บนึงเนเปลี่ยนตะเกียง
ของแท้เลยด้วย
โอเค
อี พี นะนี้นะครับอาจจะเป็น อี พี สุดท้ายก็ได้
ซีฮีโร่
น่าจะเป็น The End นะครับ ใช่เลยปัน
ความจริงอะไอเด็กเนี่ยมันอยากช่วยเรานะเนี่ย
part นี้จะเป็น part ใช่ใช่เรารู้
เขาบอกว่าถ้าเล่นถ้าเล่นกับเราอะเดี๋ยวเราจะช่วยนะ
แต่แม่มัน มัน
ต้องหาตัวมันเจอประมาณห้าครั้ง
แต่ตัว ไอ้ปันเรามีอะไรจะมาบอกนะไอ้ปัน
อะไร
ก็คือว่า อี พี อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายก็ได้ มันจะจบในอันนี้นะเดี๋ยวเบสคอยที่ไอ้ตัวของคุณปก กูโดนแรกกูโดนแดด ไอ้ปันมึงใช้ตะเกียงสีอะไรอะ
สี่ไอตะเกียงตะกาย
เออเดี๋ยวใช้ตะกายตะ ตะกายด้วย กูเมื่อกี้กูโดนแม่แม่มันหักคอ
แม่มันโคตรเหี้ย
มึงด่า
พอเราด่าปุ๊บเราโดนฆ่าเลยอะเออ
เจอเจอเด็กเจอเด็กเจอมาแล้วเจอมาแล้ว
เออดี
เฮียมันมันมันตะโกนใส่กูด้วยคนเลื้อน กูเจอมันอีกแล้ว
เราเจอผีอีกแล้ว
กูเจอมันอีกแล้ว
มันนี่หมายถึงผีหรือหมายถึงไอเด็ก
แล้วมันก็จำสแกนใส่กูอีกแล้ว
<laughs> มันนี่คือหมายถึงผีหรือหมายถึงเด็ก
ก็เด็กไง
<laughs>
ไอ้คนเรือนแม่งจำสแกนใส่กู กูเจอเด็กแล้วสองครั้ง
เราเจอหนึ่งแล้วมันน่าจะเจอห้าครั้งอะแล้วก็ไปเก็บโน้ต
เจออีกแล้วเจออีกแล้วแล้วก็ไล่ กูเจอมันครั้งที่สามแล้วกูก็โดนแม่แล้วกูก็โดนฆ่า
เฮ้ย หาทางออกแล้ว
เอ้ยไม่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 กูเจอกูเจอมาครั้งที่สี่แล้วมันมาแล้ว
โอ้ยเราก็
ไอ้ปันกูเจอมาครั้งที่สามมึงสี่ครั้ง ก็เท่ากับเรารวมกันก็สี่ครั้งมึงอ่ะหนึ่งกูสาม มึงหนึ่งกูสาม
ตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะเนี่ยประตูหาประตู ไอเนซ่อนอยู่ในล็อกเกอร์เลยเดี๋ยวเนตาย
อยู่แถวจุดเกิดอะ มึงรู้ไหมปันก็คือกูอะ กูเก็บไอ้นั่นเนี่ยได้แล้วไงคือดีใจมากๆอะ ไอ้ปาวาน คุณชแนล เป็นช่องที่คุณปอปันเด็กเกงมันไม่ชอบนะ เดี๋ยวก็ดูได้อะแต่ไม่ค่อยชอบอะ เพราะผมติดเกม
โอ้ยโดนไล่
แต่ก็ถือว่าเขาน่าจะทำคลิปเก่ากว่าคุณปันปันแหละครับ เพราะเขามีคนติดตามเยอะกว่าคอนเทนต์เขาน่าจะดีกว่าไม่ก็แบบเจอแตงโฟที่ตัวจริงไม่ก็ตัวปลอมอย่างเงี้ยแบบอาจจะเอาเพื่อนเราเขามาก็ได้ แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นตัวจริงก็ได้ นะครับ ครับทุกคนผมกำลัง
แตก
ซ่อนอยู่ในล็อกเกอร์นะครับตามที่คุณปอปันไปเกมทุกบทนะครับ
<laughs>
นะครับตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เรากำลังหาทางออกอยู่
ใช่ครับ เอาจริงคลิปเมื่อวานนะที่เราอัดกันเสร็จอะคือรู้ว่ายังไงอะ เราอะเป็นคลิปแรกเลยเว้ยที่แบบประสบความสำเร็จของ The Mimic Chapter สอง
ใช่
Book สองด้วยเป็น ที่ประสบความสำเร็จเพราะเรา ล้มเหลวแบบ fail หมดอะ ไปอย่างเงี้ยไม่ก็แบบเผลอออกเกมเงี้ยโอ้โหโคตรสุดแตก
เออ
มากสุดก็คือถึงทำอาหาร แต่ตอนนี้คือถึงมากแล้ว มึงถึงยังไงปัน
หาอยู่มัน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 ไม่รู้วิ่งอยู่ไหน
โอ้ my god พี่กูหลุดเกมล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ my god เราโดนผีไล่
<laughs> โดนแล้วมึงโดนแม่มันจับซิกตูดแน่ เสื้อเรา แบบยืดขนาดไหนยืดยืดจนได้อะหลุดออกมาเลย โคตรง่ายอะแค่ตามเสียงแล้วพอแล้วพอมันมีหน้าแดงๆอะไรของมันก็ไม่รู้เดินเข้าไปโอ้โหรู้เลย
เออ
โอ้โหโคตรง่ายอะแต่เจอหนึ่งครั้งเราเจอทั้งสองสามสี่ครั้งอะ
ตกใจ
กูนึกว่าแบบแบบแบบเจอเธอแล้วแล้วก็หนีแบบไอ้ที่ไม่เจอเจอเจอเธอแล้วแล้วก็กู รอ เนี่ย
เจอละ
คุณโลมาปุนปุน
ไอ้ด่านเนี้ยแหละตัวปัญหา
เยี่ยมเป็นเดดโนสไอ้สัตว์
ด่านนี้แหละปัญหาสุดขีดเลย
ไอ้นี่นะครับมันคืออะไรรู้ไหมทุกคนมันคือนี่
เพราะแต่ละคนคือเกิด random อะ
เอเซเลนเซเลนแมน
แถบโน้นมันก็เกลื่อนไปทั่ว map เลย
ประเด็นก็คือผมอะไม่ได้อยู่กับปันปัน
ใช่มันเกิดเอ้ยเนี่ยหวัดดี
ไหนวะ โอ้ยคุณมาปันแก๊งขอสักตูดหน่อย
เออ
<laughs> คนดังคนหล่อต้องโดนอย่างนี้
เอ้า มีไหมมีโน้ตไหม
ไม่ไม่อืมมีมีไม่มีกูกูกูจะซ่อนแต่กูก็ซ่อนไม่ได้
ถ้าเหลืออันสุดท้ายมันจะมันจะบอกเรา
มีกูก็ซ่อนไม่ได้ มันซ่อนได้ยังยังไงวะ
มันไม่มีการซ่อน ถ้าเราเจอผีปุ๊บ เราจะต้องหันหน้าลงดิน
เอาทำไมต้องหันหน้าลงดิน
ก็แล้วถ้าเรามองผีนานเกินไปอ่ะ เราจะโดน jump scare
ก็คือตายใช่ไหม
อืม
เจอแล้วหนึ่ง
ไหนๆถ้ามีแบบคลื่นเสียงแบบเมื่อกี้คือหันหน้าลงดิน
ลงดินแล้วพี่ เรารอดกันยังไง
คือโน้ตมันอยู่ตามต้นไม้ได้ไงประเด็นอะ
ไอ้ปัน ไอ้ปันมึงฝากบอกกูด้วยนะว่าหันหน้าลงดินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เห็นต้นไม้ใหญ่ เยอะมาก เออได้ได้
ต้องบอกด้วย
ได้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 
กูแม่งแม่งแม่งไม่รู้หรอกแย่หน้าจอดำขนาดนี้
ดำมาก
มันเตอร์มึง เมื่อกี้ผีแม่งทำให้กูต้องหันหน้าลงดินเมื่อกี้
ตรงนี้แหละเราเห็นอะคนส่วนใหญ่เขาใช้ตะเกียงนะ
ไม่เกี่ยวอะไร
ใส่โกโม
กูไม่มีนะ
ไม่มีก็ใช้กระต่ายไป
เอ้ยกูแล้ว
เฮ้ยเนเจอแล้วเจอโน้ตแล้ว
กูกูกูใช้เนี่ย
รู้ว่าไซโกโมไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่แต่กูมองไม่สว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอเนเราลองหาตะเกียงที่มันสว่างสว่างดิ เอ้ยอันนี้โอเคอยู่
อี พี สองไม่ก็ อี พี สุดท้ายเพราะมัน ยังไงเราก็ต้องให้จบ อี พี นี้เนี่ยเจอแล้ว กูอยากเก็บบ้างสักอันก็ดี มึงทำให้กูโดนผีจำสแกร์
อ้าวตายแล้วเหรอ
แต่แม่งไม่ตาย ไม่ตายไอ้ปัน
ไม่ตายไม่ตาย ไม่รู้แต่ได้อะไรไม่รู้
มารับกูตรงที่เดิมหน่อย ไอ้ปันมารับกูตรงที่เดิมหน่อย มารับกูตรงที่เดิมหน่อยปัน แม่งหลงหน้า
คือ
ไอ้ผีแม่งขาสั่นรัวๆเลยผีแม่งหายมาหากูตรงที่เดิมไอ้ปัน เอามาแต่แกงมาไปหน่อย มาไปเจอมาไปหน่อยไอ้ปัน
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ไหน
ยังไม่ได้ที่เดิมอ่ะที่ตรงนั้นเองบอกเจอที่เด็กโดดอันที่สองอ่ะเลยเลยก็เดินเข้ามาเลยเจอผีอ่ะเลยก็บอกเจอไม้อ่ะไอ้ผีก็เดินหนีไปเลยอ่ะเราอยู่ตรงนั้นเลย
โอ้ยทำไมยากจังอะตอนนี้จะสองทุ่มอะ
อืม อี พี นั่นแหละ อี พี สุดท้ายอะไรสุดท้ายละ
วิธีสุดท้ายเป็นไรเถอะ
อืมยังนานสุด
เนเราเนต้องฆ่าตัวตายกันไหม
ถ้าเราตายเหรอ
ลองดู โอ้ยต้นไม้นี่ไง
เชื่อเราแล้วเหรอ อ๋อมันเจอโดด
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อ๋อ
ครับ
หิ่งห้อยอะเราเจอหิ่งห้อย เจอแล้ว
ฮะ
เจอแล้วเหลืออันนึง
เดี๋ยวนี้เราขอเก็บได้ไหม
โอเค
เราไม่ได้เก็บเลยสักอัน
จะจบแล้วเฮ้ยเฮ้ย
part นี้ นะครับจบนะครับแต่ว่าเราจะอัดกันต่อนะครับ ก็คือต่อ อี พี จบนะครับ ไอ้บันไม่แย่งกู
<laughs>
นะครับ
มาแล้ว ตอนนี้อยู่
มันชื่อว่า
รู้แล้ว
ปอนปอน เข้าปากมันดิพี่
<laughs> ไอเด็กบอกว่าเข้าไปเลย
อีมันยืนบอลบอลนะพี่เก็บบอล
เด็กบอกเข้าไปเลย
บอลบอลบอกเข้าไปเลยกูจะได้แดกข้าวซอยจุ
<laughs> เฮ้ยมาแล้วว่าบอส
ปอนปอนแม่งว่ายน้ำ กูขึ้นด้วย
มันดีขึ้นแล้วเนี่ย
จะกูกิ้งเลย
เออกิ้งเลย
ปอนปอน ปอนปอน ปอนปอนมึงนะมึงหรือกูตีแน่
เออ เฮ้ย อะไรวะ
อีบอลเลยพี่
บอส
ไอเนี่ยแหละมึงจำไม่ได้เหรอ
จำได้ดินาย คุณนายิสะไงล่ะ
ที่ตอนนั้นพวกเราแม่งเจอมาตอนภาคนั้นอะ